สวัสดีครับ ปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เรา อยู่ที่เขาใหญ่พามาชมที่ดินไซส์เล็กอีก หนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินขนาดประมาณสัก สองร้อย ตารางวานะครับ แปลงนี้อยู่ในทำเลที่ถือว่าดีมากนะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ วันนี้เรามีมาให้ชมทั้งหมด ห้า แปลงนะครับ มีตั้งแต่ไซส์ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวา แล้วก็แปลงใหญ่นะครับ อยู่ที่หนึ่งไร่สามงานกับอีก เก้าสิบห้า ตารางวา เป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลถือว่าดีมากนะครับ กมเก้า ธนรัตน์วิ่งเข้ามาหาแปลงก็อยู่ประมาณสัก สาม กิโลนะครับ โซนนี้มีคอนโดมิเนียม มีบ้านพักต่างอากาศอยู่ ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ได้เปลี่ยว ไม่ได้อยู่คนเดียว มีบ้านพักต่างอากาศอยู่ใกล้ๆ มีคอนโดมิเนียมอยู่ใกล้ๆ มีแหล่งอาหารต่างๆอยู่ใกล้ๆนะครับ ตัวถนนก็ถือว่าดีนะครับ ถนนเนี่ยไม่เคยชำรุดเลยตั้งแต่เข้าออกเส้นนี้มานะครับ ไฟฟ้าถึงแล้ว ทีนี้เรามาดูพื้นที่กัน แปลงนี้เป็นแปลงที่ขายไปแล้วนะครับ ส่วนแปลงที่ กำลังจะขายก็คือแปลงที่ก็คือแปลงที่หญ้ารกๆ เรายังไม่ได้ clearing นะครับ clearing ก็น่าจะเสร็จประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ตอนนี้เตรียม คนงานเตรียมทีมงานเข้าไป clearing แล้ว เราสามารถที่จะดีไซน์บ้านนะครับ ให้รับกับ วิวต่างๆได้นะครับ วิวด้านหลังก็จะเป็นตัวคอนโดมิเนียมนะครับ เอกสารสิทธิ์ทั้งหมด ห้า แปลงนะครับ สามารถที่จะแบ่งซื้อเป็นใบแปลงได้นะครับ ซื้อแปลงเล็กก็ได้ ซื้อแปลงใหญ่ก็ได้ หรือจะซื้อควบทั้งหมดก็ได้ เรามาดูรูปแปลงโฉนดนะครับ แปลงหนึ่งไร่สามงาน เก้าสิบห้า ตารางวา เชฟที่ดินค่อนข้างสวย นะครับ แล้วก็แปลงเล็กนะครับ แปลงเล็กนะครับ มีด้วยกัน สี่ แปลงก็ตามรูปเลย ระยะทางจากตัวธนรัตน์วิ่งเข้าไปหาแปลงก็อยู่ประมาณสัก สาม กิโลนะครับ การเดินทางก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ จากเส้นธนรัตน์กมเก้าวิ่งเข้าหาแปลงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกทำเลหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับบ้านพักต่างอากาศนะครับ บ้านพัก หลังเกษียณนะครับ ที่ต้องการไม่ไกลจากตัวธนรัตน์ที่ต้องการไม่ไกลจากตัวเมืองปากช่องนะครับ แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าสนใจ ลองเข้ามาชม ลองเข้ามาดูสภาพแวดล้อมด้วยกันนะครับ สามารถติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้นะครับ แปลงนี้ราคาผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองเข้าไปดูราคาดู ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลก็อยู่ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ดีมากๆอีกโซนหนึ่งในเขาใหญ่นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดแปลงใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในโอกาสถัดไป อี พี นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ